เอาละครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับรายการตามติดชีวิตคนจริงหนึ่งไร่มั่งคั่งยั่งยืนรุ่นที่สิบสี่ครับวันนี้ประดับพามารู้จักกับคนจริงอีกหนึ่งท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นใครมาจากไหนทำอะไรมาก่อนแนะนำให้ผู้ชมทราบนิดนึงครับ
ค่ะค่ะชื่อฐิติรัตน์ ติยวิวัฒน์นะคะชื่อเล่นชื่อวันก็คือก่อนหน้านี้ก็คือเป็นพนักงานออฟฟิศก็คือทำงานด้านบัญชีมาก่อนนะคะ
ครับ อ๋อเป็นสาวการเงินมาก่อนครับคุณผู้ชมครับถามต่อเลยไม่รอช้าเคยทำเกษตรมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลยเคยปลูกผักเล็กน้อยไหม
ค่ะ
ไม่เคยโอ้โหเป็นการเงินของแท้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะถามต่อดีกว่าการเกษตรก็ไม่เคยแล้วอะไรครับ
ไม่เคย
มีแรงบันดาลใจอะไรที่ผันตัวเองจากสาวการเงินมาร่วมโครงการนี้ครับ
ค่ะก็คือว่าเออหลังๆเนี่ยได้เราได้ไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดใช่ไหมเราก็เลยอยากเข้า
อือฮึ
เหมือนกับมีชีวิตเป็นธรรมชาติมากขึ้น
ครับผม
แล้วก็ได้มาดูเว็บของที่นี่แล้วก็เออยังไงอ่ะ
อืม
คิดว่าโครงการนี้จะทำให้เราสามารถพึ่งพาตนเองได้
อ่าน่าสนใจครับเป็นคนชอบธรรมชาติแต่ต้องบอกว่าถ้าไปเที่ยวมันก็จะอ่าน่าเบื่อและเคยไปมาบ่อยก็อยากลองว่าเอ๊ะธรรมชาติเนี่ยไม่ได้แปลว่าที่เที่ยวอย่างเดียวถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันหมายถึงภาคการเกษตรด้วย
ใช่ค่ะ
เลยลองมาเป็นเกษตรกรสมัครเล่น
ค่ะ
คิดว่าไหวไหมครับ
ไหวค่ะ
ไหวถามต่อดีกว่าคุณผู้ชมหนึ่งเดือนมาแล้วครับกำลังจะเข้าเดือนที่สองเลย
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับท้อไหมหรือว่ามันยิ่งทำให้เราสนุกมากขึ้นครับ
อ๋อค่ะก็คือที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้สึกเหนื่อยเพราะว่าเราไม่เคยทำทางด้านนี้มาก่อนแต่ว่าเราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากคุณครูบาครูบาอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆทำให้เราอ่ะมีความสนุกตื่นเต้นตื่นเต้นกับการเรียนรู้ตลอดเลยรู้สึกว่าความเหนื่อยเนี่ยหายไป
อ่า ครับ อ๋อ หายไปแล้ว
ค่ะ
กลายเป็นว่าเดือนหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่ามันเหนื่อยแน่ๆ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นกับเราในโครงการนี้
ค่ะ
ตลอดเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมามันโอเคมากเลยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ยังสู้อยู่
ยังสู้ค่ะ
ไหวแน่นอนนะครับงั้นถามต่อเลยครับพี่วรรณครับต้องบอกว่ามันจะเข้าเดือนที่สองแล้วมันก็โอ้ถ้าพูดถึงก็เกือบห้าสัปดาห์นะฮะเราได้อะไรแล้วบ้างครับ
ไหวค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือ เอ่อหัวใจหลักอ่ะของการทำด้านเกษตรเนี้ยก็คืออันนี้จะเน้นคือมีอยู่สามหัวข้อก็คือ
ครับ อ่าฮะ
เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมูล
มุน
มูลมูลหมู
อ่า
ใช้กับหัว
อ่า
มูลวัวใช้กับใบค่ะแล้วก็มูลไก่ใช้กับผล
อ่า อ๋อผมพอเคยได้ยินคุณผู้ชมหมูหัววัวใบไก่ผล
ค่ะ ใช่
อ๋อคือเป็นหลักการใช้ปุ๋ย
ใช่ค่ะ
ประมาณว่าเป็นปุ๋ยปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์นั่นเอง
ใช่ค่ะ
อ่าคือต้องบอกว่าเป็นเป็นหลักสูตรที่ใช้ได้จริงไหมครับ
ได้จริงค่ะ
จริงตัวเองลองมาแล้วกับมือ
ลองมาแล้วค่ะ
คือถ้าออกจากนี่ไปปุ๊บเราเก่งเรื่องปุ๋ยคอกแน่นอน
ค่ะ
หมูหัววัวใบไก่ผล
ใช่ค่ะ
ไม่ธรรมดาครับเดือนหนึ่งฮะใช้ปุ๋ยคอกเป็นแล้วนะครับถามต่อดีกว่าครับทีนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนเช่นกันครับแล้วคิดว่าอ่าด้วย สายอาชีพเดียวเราไม่ตรงกับภาคการเกษตรเลย
ค่ะ
แล้วเราได้เล่าเข้ามาอยู่โครงการนี้
ค่ะ
ตั้งความคาดหวังไว้อย่างไรบ้างครับ
ก็คือคาดหวังว่าเออสามารถที่จะนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะแล้วก็เราก็อยากนำความรู้ที่เราได้จากที่นี่ค่ะไปเผยแพร่ให้กับคนที่เขาสนใจอะ
ครับ ครับ ครับผม
ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นความแน่วแน่พอสมควรที่ไม่เคยทำเกษตรครับ อยู่แต่กับการเงินอยู่แต่กับบัญชีมาก่อน
ค่ะ
หวังเลยว่าผ่านโครงการนี้แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เอาไปพึ่งพาตัวเองได้อย่างแท้จริง
ใช่ค่ะ
แล้วก็นำไปถ่ายทอดได้ด้วย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
และนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นคนจริงอีกหนึ่งท่านที่ต้องบอกว่าเอวบางร่างน้อยครับ ไม่น่าจะไหวแต่ บ่งบอกให้ชัดเจนครับว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเธอมีความสุขมากกับโครงการนี้ครับงั้น อี พี ต่อไปจะเป็นใครโปรดติดตามวันนี้ขอบพระคุณพี่วรรณเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อี พี ต่อไปจะเป็นใครโปรดติดตามสำหรับ อี พี นี้ประดับและพี่วรรณลาไปก่อน สวัสดีครับ